Introvert สวัสดีค่ะ โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ เมื่อพูดถึงคำว่า Introvert จะคิดถึงคนแบบไหนกันบ้างล่ะ ส่วนใหญ่ก็จะตอบว่าคนที่เงียบๆ ไม่ค่อยเข้าสังคม แต่จริงๆแล้วความเป็น Introvert นั้นแยกลงไปยิบย่อยอีกนะคะ แยกได้ถึงสี่ประเภทด้วยกัน มาดูนะคะว่าใครที่อยู่ในกลุ่มของ Introvert แล้วสงสัยว่าตัวเองเป็นคนประเภทไหน มาดูกันค่ะ กลุ่มแรกนะคะ Social Introvert เข้าสังคมได้ แต่ขอกลุ่มเล็กๆ คนที่เป็น Social Introvert สามารถเข้าสังคมพบเจอผู้คนได้ปกติค่ะ แต่ไม่ค่อยชอบการเจอคนแปลกหน้าเยอะๆ เพราะชอบไปปาร์ตี้กับเพื่อนสนิทกลุ่มเล็กๆมากกว่าค่ะ นี่คือกลุ่มของ Social Introvert นะคะ กลุ่มที่สองค่ะ Thinking Introvert นักคิด นักจินตนาการค่ะ กลุ่มนี้เป็นชาว Introvert ที่ประเภทชอบคิดนะคะ เป็นนักคิด ชอบหาคำตอบเกี่ยวกับชีวิต และวิเคราะห์อารมณ์ความรู้สึกของตนเองอยู่เสมอค่ะ ดังนั้นจึงไม่ค่อยปฏิเสธการเข้าสังคม แต่มักจะเหม่อลอยและครุ่นคิดตลอดเวลา โดยเฉพาะในช่วงหลังจากอ่านหนังสือหรือดูภาพยนตร์จบนะคะ ก็มักจะจมอยู่ในความรู้สึกที่เกิดขึ้น ความรู้ใหม่ๆที่ได้รับ และจมในโลกของจินตนาการอยู่สักพักหนึ่งนะคะ มาดูกลุ่มที่สามค่ะ Anxious Anxious Introvert ค่ะ คิดมาก วิตก แล้วก็กังวลใจค่ะ Introvert กลุ่มนี้เป็นคนที่ชอบอยู่คนเดียวมากๆนะคะ พยายามหลีกเลี่ยงการเป็นจุดสนใจจากคนแปลกหน้า และจะรู้สึกไม่ค่อยดีเป็นพิเศษ เมื่ออยู่ท่ามกลางคนเยอะๆ หลังจากเจอผู้คนมากมาย คนที่เป็นกลุ่มนี้จะเครียดไปมากเลยค่ะ จะเครียดไปพักใหญ่ เพราะเอาแต่กังวลใจว่าเผื่อทำอะไรไม่ดี หรือดูแตกต่างจากคนอื่นหรือเปล่า ซึ่งเป็นความรู้สึกที่ต่อให้กลับมาอยู่คนเดียว ก็ยังไม่หายไปง่ายๆนะคะ มาดูกลุ่มที่สี่ค่ะ Restrained Introvert คนระแวดระวังตัว กลุ่มนี้จะไม่ค่อยเป็นที่รู้จักเท่าไหร่นะคะ เป็นกลุ่มคนที่ค่อนข้างมีความระวังตัวสูงมาก ในการทำอะไรต่างๆค่ะ ตื่นเช้าก็ต้องใช้เวลาเตรียมร่างกายก่อนลุกขึ้น จะพูดหรือทำอะไรก็ต้องคิดใคร่ครวญเป็นอย่างดี ดังนั้นกลุ่มนี้จะพยายามหลบเลี่ยงสถานการณ์ต่างๆ และระมัดระวังเป็นอย่างมากในการตัดสินใจทุกอย่างเลยนะคะ นั่นคือ สี่ กลุ่มย่อย Social Introvert Thinking Introvert Anxious Introvert และก็ Resident Introvert คุณเป็นคน Introvert หรือเปล่าคะ และจัดอยู่ในกลุ่มย่อยประเภทไหนบ้าง ลองทบทวนดูนะคะ ขอบคุณที่รับฟังค่ะ
ติดตาม GirlOne Podcast ได้ที่ Facebook YouTube Anchor Podcast